ฝนตกรินริน หอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาดน สิเป็นจั่งใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุดจี่ ฮอดมื้อนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานอยู่ในเมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวง เห็นแมงระงำบินตำแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนต้องแพ้พ่าย งานบ่ได้ใจก็บ่แน่ ผมกะอีกคนที่ติดวังวนอยู่ไปกับเขา บ่ได้พี่น้อง <laughs> สวัสดียามเช้าครับผม ทักทายยามเช้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศสดสวยเลยยามเช้า ท้องฟ้าสีสวยเลย สวยงาม สวยงาม